ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
ปิดท้ายโปรแกรมทัวร์สุขภาพวิถีไทยกันที่เรื่องของอาหารการกินค่ะ
健康的身体来自健康的饮食，สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการกินนะครับ
ใช่แล้วค่ะ You are what you eat กินอะไรก็เป็นอย่างนั้นค่ะ Dish of the day เมนูเด่นประจำวันนี้นะคะ นั่นก็คือเต่ามะม่วงนั่นเอง แล้วก็มีแกงจืดใบกระเพราด้วยค่ะ อาหารบนโต๊ะนี้ทั้งหมดค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ และที่สำคัญค่ะ จะต้องทานแบบพอประมาณค่ะ จะได้ไม่อ้วนนะคะ Dish of the day เมนูเด่นประจำวัน Abstinence พอประมาณ Monosodium glutamate ผงชูรสค่ะ
日常菜单เมนูประจำวัน味精ผงชูรส慢慢享用นะครับทำให้มีความสุขนะครับ
Enjoy eating ค่ะ
อืม
Health is the greatest blessing. สุขภาพที่สมบูรณ์ของร่างกายเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดค่ะ เป็นไงบ้างคะอาจารย์เฉินได้มาดูแลสุขภาพแบบวิถีไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับ
ทำงานหนักนะคะ ก็จะต้องหาเวลาพักผ่อนค่ะ Balance สร้างสมดุลให้ชีวิตค่ะ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี